สวัสดีค่ะสวัสดีพี่มุก
ไปกับและในใจต่อให้เจอปัญหาชีวิตมากมายรักที่เธอนั้นก็ยังเหมือนเดิ
พี่เมย์สวัสดีค่ะ
พี่เบนโจสวัสดีค่ะ
ม ต่อให้หัวใจจะร้าวราน
สวัสดีพี่มุกด้วย
ต่อให้ในมือจะว่างเปล่าอย่างที่
บอกพี่มุกสวัสดีค่ะ
พี่มุกสวัสดีค่ะพี่มุก
ก้าวเดินเรื่อยไปไม่นำมาจมอยู่กับคนที่ไม่เป็น
อืม
พี่พิมพ์จะเข้ามาไหมอะ
จริงและหัวใจทุกล้างที่ฉันลองงมงายที่ยังปล่อยเธอนั้นมันจะไปง่ายได้ไปง่ายได้
พี่พิมพ์ยังไม่มาเหม่งน้อยปิดวันนี้ปิดเหม่งค่ะพี่เบนโจ อ๋อพี่เหรอ
แต่สุดท้ายทำไมเธอทำกันได้ลงกลับเป็นฉันยังคงให้อภัยเธอได้ทุกทียอมเธอ
อ่ะนั่งคุยก่อนเดี๋ยวพี่ไปปวดขี้วะ
เออแล้วทำไมหนูต้องคุยด้วย
ไปทุกครั้งนะช่วยรู้ไว้ทีทำแค่นี้ถ้าจะมาหลอกลวง
เออคุยแต่ ดูเขาคิดถึง
ในคำว่ารักของเธอนั้นคือแบบไหนที่ผ่านมาหรือแค่อยากให้ฉันทรมานเลิกรากันฉันก็ทำได้เพียงยอมรับมองเธอเดินแยกทางไปไปกับใคร
พี่ชี้สองมาแล้ว
ดูผ่านๆนึกว่าพี่แบบพี่ชี่
ที่ไม่ใช่ฉั น โอ้
หน้าเราเหมือนกันค่ะ
มัน นานแค่ไหนที่ตัวฉันไม่มีเธอยืนข้างกันในที่ที่วาดฝันในวันนี้
เออ
ยังคงรักและยังคิดถึงกันอยู่ไหม ต่อให้รักฉันและเธอมันสลายหายไปกับฝน
โอ้โหเจ็บ ปัง สวัสดีค่ะ
ในคำว่ารักของเธอนั้นคือแบบไหนที่ผ่านมาหรือแค่อยากให้ฉันทรมานเลิกรากันฉันก็ทำได้เพียงยอมรับมองเธอเดินแยกทางไปไปกับใครที่ไม่ใช่ฉัน โอ้
มาแล้วค่ะแต่ว่าไปเข้าห้องน้ำนะคะ
มัน นานแค่ไหนที่ตัวฉันไม่มีเธอยืนข้างกันในที่ที่ว่าฝันในวันนี้ยังคงรักและยังคิดถึงกันอยู่ไหม ต่อให้รักฉันและเธอมันสลายหายไปกับฝนโอ้โห
แมคโครฉลองครบรอบ 32 ปี แจกใหญ่กำไร 3 ต่อ รวมกว่า 32 ล้านบาท กำไรต่อที่ 1 ลุ้นทองคำหนัก 32 บาททุก 2 สัปดาห์
สวัสดีค่ะสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
กำไรต่อที่ 2 สินค้าราคาพิเศษลดยิ่งใหญ่ครั้งเดียวในรอบปี
ปัง
กำไรต่อที่ 3 สะสมแมคโครพอยต์แลกบัตรกำนัลส่วนลด 100 และ 500 บาท 32 ปีแมคโคร สร้างกำไรให้ลูกค้าสมาชิกถึง
ขอบคุณนะคะที่รักแท้นะคะขอบคุณค่ะ
7 กันยายน 2564 ที่แมคโคร
อัลติส 1.6G ดอก 0% ผ่อนน้อย ดาวน์ต่ำ ประกันชั้นหนึ่งอะเช็คระยะฟรี ฟรีค่าแรง ฟรีค่าอะไหล่อัลติส 1.6G โปรไหนคุ้มสุด
รถดีคุ้มโดนถึง 3 ต่อ เอาใจแฟนอัลติสเลือกดอกเบี้ย 0%หรือผ่อน 8,790 บาท หรือดาวน์เพียง 46,300 บาท ต่อ 2 ฟรีประกันภัยชั้น 1 ต่อ 3 เช็คระยะฟรี 5 ปี รวมค่าแรงอะไหล่น้ำมันเครื่องคุ้มรวมกว่า 95,000 บาท ถึง 31 สิงหาคมนี้
ปางเลือดฉันออกแล้วเนี่ย เจ็บ ฉันเจ็บ เข้าใจไหมฉันเจ็บ
เห็นเธอเข้ามาทางหน้าประตูยังเฉิดฉายสายตาผู้ชายจ้องมองดูไปที่เธอเป็นเป้าหมายช่วยเดินผ่านฉันทีจะได้เอาหน้าไปไกลๆว่าเอา
ไปเล่นเกมไปเดี๋ยวพี่ไลฟ์เอง ไปเดี๋ยวพี่ไลฟ์เอง
เห็นเธอยืนอยู่ก็อยากจะเดินเข้าไปทักก็เห็นเธอมาคนเดียวคืนนี้หนูโสดใช่ไหมครับพี่อยากจะเข้าไป take care เข้าไปดูแลเธอไกลๆว่าเอา
ที่กัดทำไมเนี่ยฮะ
แค่เพียงมองและเธอเดินผ่านกลิ่นน้ำหอมเธอช่างยวนสายตาที่เธอมองผ่านเรากับเหมือนเธอนั้นจะชวนใจ
ปวดทำไมเล็บอ่ะจะเอาออกมาทำไมฮะเก็บไว้ด้านในที่จะเอาออกมาทำไมฮะ
เอ
จะเอาออก๋มาทำไมฮะ
ย ก็ไม่ได้อยากละเป็นเสือ
จะเอาออกมาทำไม
ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อแต่พี่น่ะถูกใจหนูเพราะมองยังไงก็ไม่เบื่อไหนลองย่ออีกทีย่ออีกทีย่ออีกทีหัวใจพี่จะวาย
ออกมาทำไมเล็บเนี่ยฮะ ออกมาทำไม
ส่งสายตาไปแล้วจะคิดยังไงก็ให้บอกหากว่าผับปิดแล้วจะไปกันไหมกับพี่ต่อมาชนแก้วอีกทีชนอีกทีชนอีกทีเพราะพี่ไม่มีใคร
เออ พี่ออมจำน้องได้ไหมน้องใหม่ไง <laughs>
คืนนี้พี่โสดเห็นเธอยืนอยู่ก็อยากจะเดินเข้าไปทักก็เห็นเธอมาคนเดียวคืนนี้หนูโสดใช่ไหมครับพี่อยากจะเข้าไป
ม้าหนูสูงมากสูงเท่าไหร่เอ่ย
take care เข้าไปดูแลเธอไกลๆว่าเอา
สูงเท่าไหร่คะ
แค่เพียงมองและเธอเดินผ่านกลิ่นหอมเธอช่างเย้ายวนสายตาที่เธอมองผ่านเรากับเหมือนเธอนั้นจะชวนใจเอ้ยก็ไม่ได้อยากละเป็นเสือ
ขอหวีผมแป๊บ
ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อแต่พี่น่ะถูกใจหนูเพราะมองยังไงก็ไม่เบื่อไหนลองย่ออีกทีย่ออีกทีย่ออีกทีหัวใจพี่จะวาย
พี่เมย์ไปไหนอะ จะคุยเรื่องน้ำหนักกับพี่เมย์ซะหน่อย
ส่งสายตาไปแล้วจะคิดยังไงก็ให้บอกหากว่าผับปิดแล้วจะไปกันไหมกับพี่ต่อมาชนแก้วอีกทีชนอีกทีชนอีกทีเพราะพี่ไม่มีใคร
หุ่นสูงเหรอสูงเท่าไหร่ เขาตายก่อนใครเลยอะไรอะพี่เมย์เล่นเกมเหรอ
ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อแต่พี่น่ะถูกใจหนูเพราะมองยังไงก็ไม่เบื่อ
พี่เมย์นอนเร็วอ๋อไม่เป็นไร ก็บันทึกไว้พี่เมย์ดูก็ได้
ไหนลองย่ออีกทีย่ออีกทีย่ออีกทีหัวใจพี่จะวา
เพราะน้องรู้สึกว่าน้องเตี้ยมากสูงแค่170เอง
ย
เขาเรียกว่าเสาไฟฟ้าแล้วขนาด
ไปแล้วจะคิดยังไงก็ให้บอกหากว่าผับปิดแล้วจะไปกันไหมกับพี่ต่อ
<laughs> พี่ออมสูงแค่ไม่ถึง 160เลยตัวเล็กตัวเล็กนิดเดียว
มาชนแก้วอีกทีชนอีกทีชนอีกทีเพราะพี่ไม่มีใคร
สูงกว่าน้องนิดนึง
คืนนี้พี่โสด
ไม่หมายถึงม้าหุ่นสูง <laughs> สูงตรงไหนวะ
How you like that? You gon' like that?
อะไร thank you อะไร thank you ขอบคุณค่
How you
ขอบคุณค่ะเออ
How you like that? You gon' like that?
เฮ้ยขอบคุณเออ
How you like that? You gon' like that?
ขอบคุณนะคะไลๆขอบคุณคร
ไม่รู้พูดมายังัไงก็ไม่
บขอบคุณครับ
ไหนลองโยอีกทีโยอีกทีโยอีกทีหัวใจเกือบจะวา
กี่อันเนี่ยสี่อันเลยขอบคุณครับน่ารักที่สุดเลย
ย สงสัยตาไปแล้วจะคิดยังไงก็ให้บอกหากว่าพอปิดแล้วจะไปกันไหมกับพี่ต่อมาชนแก้วอีกทีชนอีกทีชนอีกทีเพราะพี่ไม่มีใคร
บอกได้เบาไลๆหูจะแตก <laughs> วิดีแล้วส่งกันดีแล้ว
ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อพี่น่ะถูกใจหนูพูดมายังไงก็ไม่เบื่อ
จะบอกว่าชุดที่ออมได้อะนะ ไลไลเป็นคนซื้อให้นะ
ไหนลองโยอีกทีโยอีกทีโยอีกทีหัวใจเกือบจะวา
ไลไล thank you ขอบคุณครับ
ย สงสัยตาไปแล้วจะคิดยังไงก็ให้บอกหากว่าพอปิดแล้วจะไปกันไหมกับพี่ต่อมาชนแก้วอีกทีชนอีกทีชนอีกทีเพราะพี่ไม่มีใคร
ขอบคุณนะคะขอเพลงได้นะเอาเพลงแบบ เออตามใจ
พี่มีพี่
ตามใจแบบ ไลไลหน่อย นี่ไลไลชอบเพลงนี้ไม่ใช่เหรอ ไปชอบให้ไลไล มาแต้กมาแต้กสวัสดีค่ะ เขาเล่นกันแค่เดือนนั้นเดือนเดียวเองเดือนนี้เหรอ ใช่เบาไม่ทัน เอ้าไม่ใช่เดือนนี้ดิเดือนที่ชี่กลับดิ เพราะว่าบอกว่าถ้าชี่กลับจะผอม เดือนนี้เดือนนี้ ใช่เหรอใช่เดือนนี้ไง เดือนที่ชี่กลับไง พี่ออมไม่ค่ะน้องไมค์ I love you ออมมี thank you love you ดีครับตาพลอยสวัสดีครับ เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังเอาเพลงอะไรดีรักพี่ออมนะครับครับรักเหมือนกันครับ อุ้ยวันนี้เพิ่งกินข้าวมาเมื่อกี้ น้องบอกรักพี่พี่ไหวมากดีแล้วไลไลขอบคุณค่ะ ไลไลขอบคุณค่ะ พี่ชื่อหน้าภาขอบคุณนะคะ12เพลงขอบคุณ
ဒီကဘာမှာမတယောက်တာတောင်းတမိတဲ့ကျွန်တော်ရဲ့ချစ်အိမ်တဲ့ မင်းတို့မရခဲ့အိမ်မက်ထဲမှာပဲစိုးမိုးထား ခဲ့ တဲ့ အချစ်
เขาบอกเด็ดเกมเหมือนพี่ออมผอมลงใช่พี่ออมผอมลงค่ะแล้วพี่ออมกินข้าววันละมื้อค่ะ
ယူသူ ကို ရတယ ် မရဲ့ အလား မှာ ကျွန်တော် မထွက် နိုင်
เลยใส่แว่นตาได้ไงปกติแบบใส่ไม่ได้มันเต็ม
ထူကြလို့နဲ့မ
มาน้องไปอาบน้ำก่อนนะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ
ရဲ့ အလား တွေ လဲ ဟိုတဲ့ဘွားကတော့ ဆူဖြစ် မယ်
ผอมลงผอมลง I love you อามีไลไล I love you บิงกะลาบาพูดได้คำเดียวอะ
က ရသူ ရင် နဲ့လ ေ
สอนหน่อยนะ
မရဲ့ကြောင့်တွေချိန်နိုင်မယ်ကြောင့်ဝင်တွေကလာနဲ့သမီးတွေလေမရဲ့လာကိုလုံး ဝမမြင် နိုင်နဲ့ရန်နာခဲ့သူ
เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟัง ปากบวมค่ะปากบวม
မရဲ ့ချစ်ပါ ရစေ တော့ ကွယ်
ไม่รู้เป็นไรอะ ร้อน แต่คาดว่าน่าจะแบบจุ๊บปังๆบ่อยชอบจุ๊บปากปังๆอ่ะน่าจะแบคทีเรียขึ้น แต่ก็ทายาแต่ก็เจ็บๆอ่ะมันปวดมากเลยเหมือนมันเป็นหนองอ่ะ เซ็กซี่ปะ
လုံးနဲ့မ
มีบวมตรงนี้ด้วยเซ็กซี่ปะ
ရဲ့ အလား တွေ လဲ ဟိုတဲ့ဘွားကတော့စုဖြစ်မယ်
มดกัดปะไม่มีมดดีไม่มีมดดีที่ห้อง
ယူ ခဲ့ ရသူ ရင် နဲ့လ ေမရဲ့ကြောင့်တွေချိန်နိုင်မယ်ကြောင့်ဝင်တွေကလာနဲ့သမီးတွေလေမရဲ့လာကိုလုံးဝမမြင်နိုင်နဲ့ရန်နာခဲ့သူမရဲ
ปากหวานไงอุ้ย
့ ချစ် ပါရစေတော့ကွ ယ်
เออนั่นแหละ <laughs> ไม่ทันเลยอ่ะอ๋อไม่ทันเลยค่ะพี่มุก
လုံးနဲ့မ ရဲ့ အလားတွေလဲဟိုတဲ့ဘွားကတော့စုဖြစ်မယ်
เอ้ยมันใหญ่ไหม
ယူ ခဲ့ရသူရင်နဲ့ လေ
สีข้างหน้าหล่อละ
မရဲ့ကြောင့်တွေချိန်နိုင်မယ်ကြောင့်ဝင်တွေကလာနဲ့ သမီး တွေ လဲမရဲ့လာကိုလုံးဝမမြင်နိုင်နဲ့ရန်နာခဲ့သူမရဲ
ถอดแว่นก็สวยใส่แว่นก็น่ารัก พี่มุกหนีเพื่อนเฉย
့ ချစ်ပါ ရစေ တော
ออมทักไปตามไว้ทักไปตามพี่มุกเมื่อกี้
့ ကွယ်
ป้ามาผู้สาวสวัสดีค่ะโสดนะคะ เปเปล่าเปเปล่าสมัยไปเปลี่ยนชื่อ ชื่อชี่ดีกว่า
ကျေးဇူးပြု၍ရက်ဆက်လိုက်ပါနဲ့
ไม่เห็นตามพี่เลย <laughs> อะไร อุ้ยเล่นด้วยดี พี่หมวยเล่นด้วยเหรออยากเล่นด้วยอ่ะเอาไอดีพี่หมวยให้หน่อย โสดบักกอกดี <laughs> พี่ออมเปลี่ยนไปไหมปากแหลมไหม สงสัยต้องไปทำตรงนี้นิดนึงแล้วแหละเพราะว่ามันมีแล้วมันสวยขึ้นเนี่ย เงินแสงสวัสดีค่ะ พี่ออม I miss you miss you
이런 별 사진 찍어본 적 있어?
มาไม่เล่น
난 태양이랑 입 맞 춤도 하는 데
โอ้ยน่ารักออกเอาไปทำคลิปน่ารักน่ารักอ่ะ
우린 다 서 진짜
เดี๋ยวเลิกไลฟ์เล่นเลยนะอ้วงโอเคครับโอเค
사진은 내가 이뻐야지.
บางทีเดี๋ยว
레벨 업
ไปไลฟ์เล่นในเฟซนะเพราะว่าวันนี้อะจะแพ็คเสื้อนะคะจะแพ็คเสื้อส่งแล้วเอาแค่ไหนเอาแค่นั้นก่อนนะคะเรื่องเสื้อ
거리 도
ใครที่สั่งเสื้อไปแล้วต้องขอโทษนะคะที่ล่าช้าเพราะว่ามันเป็นอะไรไม่รู้อะ เสื้อหมดยังยังไม่หมดครับยังไม่หมด ออมสั่งมาเผื่อประมาณ20ตัว
ฉันแค่คนธรรมดา รู้ดีว่าต้องทำใจ ดอกฟ้าที่เคยกอดไว้ถึงคราวต้องเอ่ยคำลา ไม่มีอีกแล้ววันคืน เกินจะฝืนความจริง เกินจะไขว่คว้า โอ้โห เพราะดินมันก็คือดิน แม้ใจจะหวังไปไกล จะยื้อให้ตายแค่ไหนสายลมก็คงไม่หวน
อ้วงส่งไปรษณีย์ไม่ต้องส่งเคอรี่ส่งแล้วเรียบร้อยค่ะเรียบร้อยแล้ว
ไปดีเธอนะ คนดี
เวลสามใช่
เพื่อวันนี้เธอเจอ
พี่เมยหรือเปล่าเนี่ย ใช่พี่เมยไหมทุกคนช่วยบอกออมหน่อยไม่ใช่พี่มุกหรอกพี่มุกเล่นสองเครื่องไม่ได้หรอก
คนที่คู่ค วร โอ้ ดอกฟ้าแค่โน้มลงดิน
ไม่ใช่เอาเหรอ
สุดท้ายก็โบยบินขึ้นไปสู่แผ่นฟ้า
หอยหอมเนี่ย
อยากจะ
เหมือนพี่เมยชิบหายเลย
รักก็จนปัญญา
บิงกะลาบาวลินวลินบิงกะลาบา
หมดเวลาเสียทีที่ตรงนี้มีเพียงโคลนตม ถูกแล้วที่เธอไม่ควรจะอยู่ตรงนี้ ยอมเจ็บช้ำด้วยความยินดี
เดี๋ยววันนี้ก็จะแพ็คส่งก่อนเพราะว่าสงสาร
โบกมือทางน้ำตา
คนเนี่ย พี่เมยเวลหนึ่งอ๋อ
ขอบใจ ที่เสียเวลา
โอเค
ที่เคยโน้มลงมา
วันนี้แต่งหน้าก็สวยขึ้นหน่อย
ให้ฉันรักเธอ
<laughs> แต่งหน้านิดนึงปากเบี้ยวหน่อย ปากเบี้ยว
ทุกคืนที่ยืนมองดาว
ดูดิ
ทุกคราวจะภาวนา
เรด้าเรด้าชวนพี่เมย์เล่นเกมพี่เมย์เล่นไหมอะ
ให้ดาวและเดือนบนฟ้า
ถ้าเล่นโคตรฮาเลยเดี๋ยวออมเข้าไปด้วย
คุ้มครองนำพาเธอไป ไปมีชีวิตดีๆมีความรั
ปกติก็สวยอยู่แล้วนะอุ้ย
ก ตามที่ตั้งใจ โอ้ ดอกฟ้าแค่โน้มลงดิน สุดท้ายก็โบยบินขึ้นไปสู่แผ่นฟ้า อยากจะ
ออมลง story
รักก็จนปัญญา
ชื่อวายชื่อวายนะคะอ๋อ
หมดเวลาเสียท
วายโอเคขอโทษค่ะพี่มุกคนเดียวค่ะบ้านแตก
ี ที่ตรงนี้มีเพียงโคลนตม
เข้าไปแอบดูวันนี้รู้ไหมว่าพี่มุกอะ
ถูกแล้วที่เธอไม่ควรจะอยู่ตรง
ส่องท้องฟ้า มองแบบไกลมาก scope เขาแบบนิดเดียวเขาก็ไปส่องแบบโคตรไกลอะอืม
ยอมเจ็บช้ำด้วยความยินดี
น้องบีสวัสดีค่ะขอบคุณนะครับ
โบกมือทางน้ำตา
มียูสวัสดีครับ
ขอบใจที่เสียเวลา
หรือว่าเราชอบเลียบ่อยวะ
ที่เคยโน้มลงมา
เลียปากอย่างเงี้ย
ให้ฉันรักเธอ
มันเจ็บอ่ะก็เลยเลีย ไม่เป็นไรหรอก มีนงมีหนองอะไรก็กินหนองตัวเองไหม
คำว่า
ร้อนในใช่
รัก มันจะอยู่ใน ใจ แม้
วันนี้ข้างรักฟ้ามากเอ้ยไม่ข้างรักพี่ออมมากเหรอคะหืมไม่รักพี่ออมมากเหรอคะ
นานเท่าไร คำว่า รักมันจะอยู่ต่อไป แม้จนวันตาย โอ้ ดอก
ฟ้าแค่โน้มลงดิน
สุด
ท้ายก็โบยบินขึ้นไปสู่เป็นฟ้า ใครอ่ะใครส่งอ่ะ
จะรัก
ฟ้าหล่อมากอุ้ย ซินนี่ ซินนี่มิงกะลาบา thank you ซินนี่ขอบคุณครับ
ถูกแล้วที่เธอไม่ควรจะอยู่ตรงนี้
ขอบคุณครับ
ยอมเจ็บช้ำด้วยความยินดี
ขอบคุณครับฟ้าหล่อมากเออแอบเห็นอยู่
โบกมือทางน้ำตา
จริงๆก็หล่ออยู่กับออมก็หล่อนะหล่อทุกวัน
ขอบใจ
แต่โดนเมียบ่นทุกวันเสีย
ที่เสี ย เวลา
<laughs> ชอบทำให้เมียบ่นทุกวัน
ที่เคยโน้
อยู่อย่าบ่นก็บ่นหัว
ให้ฉันรักเธอ
ขอเพลงกันได้นะคะ
ขอบใจที่โน้
ถ้าให้ร้องเพลงคงไม่ไหววะ
มลงมา มันคงถึง
หรือว่าจะร้องดีสักเพลงหนึ่งขั้นเวลาขั้นเวลา
เวลา ขอให้โชค ดี
เอาเพลงอะไรดีวะ ไม่เอาดีกว่า ป้าบอกว่ากลัวเมียมันเสียระบบ ไหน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  กลัวเมียเปล่า ขอเพลงนมโตของชี่เอาเหรอโอเคได้